สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้ได้เลยนะคะ ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนมาดูว่า ดี วาย Universe ต้องการจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังได้เจอต่อไปนี้ Twin Flames คุณกำลังได้เจอ Twin Flames Twin Flames กำลังหวนกลับมาหาคุณ Love Call ความรักเรียกหาคุณ ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณ คิดเกี่ยวกับคุณ ใครบางคนกำลังส่งข้อความความรักมาให้กับคุณ Grounding ใครบางคนเป็นความรักครั้งใหม่ คุณกำลังได้พบเจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแข็งแกร่ง เติบโต ไม่ว่าจะต่างกันห่างกันระยะห่างไกลแค่ไหน คุณจะรู้สึกว่าเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากๆ ปลอดภัยกับคนคนนี้ คุณกำลังได้เจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย มีความสุขที่สุด อิสระที่สุด และเพอร์เฟกต์ที่สุด การเติบโตกำลังเกิดขึ้น Soulmate สวยงามมาก คุณกำลังได้เจอ Soul Connection Partnership ของคุณ Soul Contract หรือ Life Partner ของคุณ ใครบางคนกำลังดูคุณอยู่ ใครบางคนกำลังจับจ้องมาที่คุณ ใครบางคนคิดถึงคุณหนักมาก ใครบางคนกำลังเป็นคู่ชีวิตที่เกี่ยวก้อยไปด้วยกันกับคุณ โดยที่ไม่มี toxic ไม่มีดราม่าใดๆ ใครบางคนกำลังดูรูปภาพคุณเกี่ยวกับคุณ Make memories make new memories กับคุณ นั่นหมายถึง ใครบางคนกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์มิตรภาพใหม่ๆ เพราะมีการแยกหรือความไกลเกิดขึ้นตรงนี้ เพราะใครบางคนกำลังจดจ่อคิดถึงคุณต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ นี่คือสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน คนโสด เชื่อในพลังงานของตัวเอง ว่าคุณเป็นคนที่ดีและโชคดีมากที่คุณจะได้พบเจอรักแท้ที่ดี เพราะคู่ของคุณกำลังเดินทางมาหาคุณเป็นคนที่ดีมากๆ และเชื่อว่า Twin Flames เขาสปายสอดส่องคุณอยู่ เพื่อที่จะได้เรียนรู้เข้าใจพลังงานของ Divine Feminine หรือ Divine Masculine และเชื่อว่าใครบางคนจะออกจากความกลัว เพื่อที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์ไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่มี toxic ในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์เข้มแข็งแข็งแกร่ง เพราะว่า แค่ระยะเวลาสั้นๆ ไม่ทำให้ความไว้ใจหรือเชื่อใจหรือระยะทางความ การเติบโตของความสัมพันธ์ที่ ที่แน่นแฟ้นได้ ทุกอย่างต้องใช้เวลา นี่คือสถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันค่ะว่า ใครที่คุณกำลังได้เจอ ใครที่คุณกำลังได้เจอในเร็วๆนี้คะ ในเร็วๆวันนี้ อนาคตอันใกล้นะคะ ภายในปีนี้เลยแหละนะคะ ใกล้ละนะคะ ใครที่คุณกำลังได้เจอสถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Ace of Wands Spark The Lover สวยงามมาก คุณกำลังได้เจอคนรักของคุณที่คุณรอคอยมานานแสนนาน The Empress ว้าว มีแต่เซอร์ไพรส์ ทำไมสวยแบบนี้ล่ะคะ คุณกำลังได้ spark ความรักความสัมพันธ์คนรักที่คุณรอ เชื่อว่าคุณรู้ว่าคนคนนั้นคือใคร คนคนนี้เป็นพลังงานแห่งไฟ พลังงานแห่งลม นะคะ นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าคุณตั้งหน้าตั้งตารอใครอยู่ คนคนนี้มีเสน่ห์มาก สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่แสนดีดูดีมีเสน่ห์ friendly อบอุ่นจิตใจดี แล้วก็เป็นผู้อ่อนโยนเป็นผู้ให้ อาจจะเป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูง หรือว่าเป็นคนที่โซมีความสุข มีเสน่ห์น่ารักนะคะ เซ็กซี่ หรือเป็นคนที่อาจจะอายุมากแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเป็น อาจจะ สามสิบ up หรืออะไรแบบนี้ด้วย หรือว่า สี่สิบ up นะคะ ห้าสิบ up หรือคุณอายุประมาณนั้น หรือเขาบอกอายุประมาณนั้นนะคะ เชื่อว่านี่คือสัญญาณของ Divine Feminine นะที่กำลัง เจอ Divine Masculine เข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่มีลูกติดหนึ่งคนหรือว่าสองคน ความรักครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกพิเศษมากทุกคน คุณกำลังได้ตกหลุมรักกับใครบางคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก เป็นการตกหลุมรักอีกครั้ง และเป็นรักนิรันดร์สำหรับคุณ เป็น Soul Contract จริงๆ หรือว่า Twin Flame จริงๆ เพราะว่า The Lovers เป็นตัวแทนของสัญญาของแฝด เพราะฉะนั้น Soul Contract หรือพลังงานของ Twin Flames และรักแท้แน่นอน คนคนนี้แพรวๆดูดีมีเสน่ห์และจริงจังกับคุณมาก ปกป้องคุณดูแลคุณ take care คุณ support คุณ ความรักของคุณกำลังสะพรั่งและเติบโตโรแมนติกมากๆ กับเขาหรือเธอคนนี้สวยงามมากๆที่สุดเลยนะคะ สวยงามมากๆจริงๆ ทีนี้มาดูว่า แล้ว เขาฝากอะไรมาบอกคุณ Six of Cups เขาคิดถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอเขาหรือยังไม่เจอ พลังงานของคลิปนี้คือความคิดถึงของ การรอคอยที่โหยหา ที่ Amazing และทึ่งมาก เพราะว่าคุณและเขามีความผูกพันกันระดับจิตวิญญาณที่มีความเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน ดี วาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดี วาย Universe ส่งให้คุณและเขามาเจอกันในจังหวะ timing ที่รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งวันพิเศษ คืนพิเศษ timing ที่พิเศษมากๆ ความผูกพันไม่เคยไม่เคยลืม ไม่เคยลืม ไม่เคยเลือนลางหายไป จิตวิญญาณจะจำกันได้ จิตวิญญาณจะรู้สึกถึงกันได้ เขารู้สึกถึงคุณ The Emperor สวยงามมากๆเลย นี่คือ Divine Masculine นี่คือ Divine Feminine อย่างที่บอกไป คนคนนี้มาพร้อมกับการ offer support คุณดูแลคุณไปทั้งชีวิต ไม่ให้คุณต้องร้องขอหรือว่าอะไรสิ่งใดเลย เป็นสุภาพบุรุษที่จะมาพร้อมกับ โอ้โห ช่อดอกไม้ช่อใหญ่ แหวนเพชร <laughs> หรือว่าอาของขวัญเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ จิตใจดี เท่อบอุ่น เป็น Family Man นะคะ แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษมากๆ เรียกได้ว่าคุณและเขามีความละม้ายคล้ายกันกับคุณเลยทีเดียว ดูเท่ ดูขรึม ดูขึงขัง ดูจริงจังนะคะ เป็นคนที่มีอิสรภาพในตัวเอง เป็นคนที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความสำเร็จมากๆในชีวิต เช่นประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว มีหน้าที่การงานที่ดี หรือเป็นคนที่เป็นตำแหน่งที่สูงนะ บอส บิ๊กบอส หัวหน้า หรือเป็นคนต่างชาติแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าดูเท่ดูคมคาย ขึงขังมั่นใจ แล้วก็ปกป้องคุณได้ คุณจะรู้สึกว่าปลอดภัยที่ได้เจอเขาหรือว่าได้อยู่กับเขานะคะ คนคนนี้อ่อนกว่าคุณ หรือว่าไล่เลี่ยกัน หรือว่าเขาจะอายุมากกว่าคุณก็จะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย ชอบเดินทาง ชอบอิสรภาพ ชอบความท้าทาย มีอิสรภาพในตัวเอง friendly ดูดี มีเสน่ห์ ขี้เล่น น่ารักนะคะ บทจะขึงขังก็ขึงขัง บทจะขี้เล่น friendly ก็น่ารักนะคะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว มีสังคม มีเพื่อนฝูง หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงหน้าที่การงานในตำในในในสังคมของเขา ฝีไม้ลายมือในในงานของเขาอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนทำงานเยอะ ทำงานหนัก คิดเยอะแล้วก็คิดมาก รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่ รักคือรัก ดูแข็งๆตรงๆ ไม่หวือหวานะคะ แต่ก็ดูดูเป็นคนที่รู้จักที่จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มีมีค่าคุณค่าในการทุ่มเท หรือว่าอาจจะดู อาจจะดูเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์นะ แต่รู้คุณค่าในสิ่งสิ่งนั้น เวลาที่ต้องจ่ายไปอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานหนักคิดเยอะแล้วก็คิดมาก เพราะเป็นคนมีความเป็นผู้ใหญ่มีเป้าหมายในตัวเองอย่างชัดเจนมากๆเลย เขามีอารมณ์สุนทรี มีความเป็นศิลปะและศิลปินในตัวเองมากๆนะคะ และชอบอาจจะแบบ adventure เยอะนะ ชอบ adventure ทำอะไรเกี่ยวกับ adventure หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจการงานที่ตรงไปตรงมาเป๊ะมีเป้าหมายนะคะ แล้วก็เป็น The One ของคุณ เป็นรักแท้ของคุณ เป็นคนที่ใช่ของคุณ เป็นคู่แท้ของคุณด้วย สวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ เขา นี่คือสิ่งที่ เขาฝาก นะคะ มาบอกคุณว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณ แล้วเขาจะค้นหาคุณให้เจอ คนคนนี้จะตามหาคุณเจอ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการเดินทาง ออนไลน์ หรืออะไร คนคนนี้เขาจะมีแบบ มี mindset หรือว่า The Sun ขึ้นอีกครั้ง เขาจะตามหาคุณให้เจอ The Sun สวยงามมาก The Sun เกิดขึ้นอีกครั้ง Twin Flames เปลวไฟคู่ Soul Contract เขาเป็นคนที่ร่าเริงและสดใสมาก และเป็นคนที่มีความคิดต่างจากคุณ มีความเป็นผู้นำ จิตใจของเขาคือแบบดีมาก perfect มาก perfect man มากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคนคนนี้จะตามหาคุณจนเจอยังไงเขาก็ คุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่กับความรักที่สนุกสนานและ happy เขาจะทำให้คุณมีความสุข เขาจะเขาจะปกป้องคุณ เขาจะดูแลคุณ เขาจะ take care เขาจะ take care คุณ ไปตลอดกาลเลยนะคะ เชื่อว่าคนคนนี้เป็นคนที่ คุณจะรู้สึกว่า เขาดูแลคุณดีนะคะทำให้คุณรู้สึกพิเศษที่สุด มากๆ Queen of Pentacles ใช่ค่ะ เพราะเขาจะเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ เขาจะเห็นคุณค่าความเป็น เจ้าหญิงของคุณนะคะ ความงดงามภายในที่คุณมี และเขาต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ สร้างครอบครัวกับคุณ คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีทุกอย่างพร้อม แล้วก็ ว้าว คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน King and Queen of Pentacles เป็นไปได้ไง The Sun คู่กันแล้ว คู่เขาเรียกว่าเหมือนกิ่งทองใบหยกค่ะทุกคน สมน้ำสมเนื้อ คุณกำลังได้เจอคู่แท้ของคุณ นี่คือชีวิตใหม่ของความรัก นี่คือความเจริญรุ่งเรืองของความรัก นี่คือคือความผูกพันของความรักที่คุณกำลังได้เจอ สวยงามมากๆเลย นะคะ งานแต่งงานรอคุณอยู่ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเรียนรู้รู้จักกับใครระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ